อ่ะไหนๆคุยเรื่องออฟเมตละผมขอยืมพื้นที่ว่างของ BN Park ราชพฤกษ์นะครับ สมมุติผมจะเข้าปรับปรุงพื้นที่ตรงเนี้ย ออฟเมต ประจำโซนนี้ก็คือห้องนี้สเกลนี้มันเป็นสเกลเล็ก มันเป็นแค่เนี้ยห้อง ประมาณสัก100 กว่าตาราง ถ้ามันอยู่ในห้างชั้น 3 แล้วพื้นที่มันเป็นเดินเข้ามาตรงๆไม่มี step โอเคผมอาจจะเอา00จากข้างหน้า ตามที่พูดไปในคลิปที่แล้ว แต่นี่มันมีถนนมีฟุตบาทมี step เพราะฉะนั้น เราก็จึงเลือก พื้นที่ด้านใน ต้องเข้าใจก่อนประโยชน์ของออฟเมตไอ้ที่เราคุยกันมาเนี่ย ที่เราหากันมาเพื่ออะไร เพื่อให้ช่างไฟช่างประปาช่างฝ้าช่างแอร์ ช่างปูน สามารถดึงไปใช้อย่างง่ายๆนั่นคือประโยชน์ของมันที่เราต้องทำ ที่เราต้องฝากเอาไว้ตามผนังต่างๆแต่ในกรณีนี้100 กว่าตารางแน่นอนแหละ มันไม่มีพื้นที่ไหนที่จะเท่ากันทุกมิลลิเมตรทั้งหมด บางที่หนักหน่อยอาจจะ 2-3 เซนก็มี เพราะฉะนั้นถ้าจะทำพื้นที่นี้ แน่นอนว่าเรากำหนด00ไม่ได้จากข้างนอกเพราะมันเป็น step เราก็จะเฉลี่ย หาจุดต่างๆในพื้นที่นี้ ว่าจุดไหนที่เป็นระดับส่วนใหญ่ในพื้นที่ตรงมุม แน่นอนอ่ะมันอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าบ้างเพราะเวลาสามเหลี่ยมปาดไปอาจจะไม่ถึงอาจจะ ไม่สะดวก ก็เอาพื้นที่ส่วนมากนะครับอาจจะเป็นช่วงโซนกลางหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ดูว่าเฮ้ยตรงนี้ส่วนมากมันใช้ระดับนี้เราก็จึงถ่ายระดับออฟเมตนั้น เข้าสู่ผนังเป็นออฟเมตประจำโซน หรือประจำชั้น ทำไมผมถึงใช้คำว่าประจำโซนเพราะ สมมุติว่าตรงนั้นเป็นห้องน้ำแล้วมัน drop ไปอีก5 เซน แน่นอนเหมือนกัน เราก็ดึงออฟเมตไปใช้ในห้องน้ำไม่ได้ ห้องน้ำก็ต้องมีออฟเมตประจำโซนห้องน้ำแยกต่างหาก อย่างไรก็ดี ถ้าเราเพิ่มสเกลล่ะ ถ้าเราไม่ได้แค่ปรับปรุงแค่ห้องนี้ล่ะ ถ้าเราทำทั้งโครงการ สร้างโครงการเปล่าๆให้คน มาเช่าอันนี้ผมทำเองนะครับ แกมมิโนคลินิกทำให้หมอหนูดี หมอหนูดีเป็นผู้ว่าจ้างเรา เนี่ยหมอเดินออกมาพอดี ถ้าเป็นโครงการนี้ ผมอาจจะเลือก00จาก ฟุตบาท สักจุดใดจุดหนึ่ง สักจุดใดจุดหนึ่ง หรือถนนสักจุดใดจุดหนึ่ง แล้วผมอาจจะทิ้งออฟเมตรเอาไว้ตามเสาต่างๆ ก็ได้ หรือผมอาจจะเข้าไปในห้องแล้วก็เซตออฟเมตรออกมาจากห้องไหนสักห้องก็ได้ มันขึ้นอยู่กับการตกลงการพูดคุย อย่างที่เคยบอกนะครับ ใครยังไม่ได้ไปดูซีรีส์เส้นระดับเนี่ย search เส้นระดับแล้วก็เว้นวรรคตาวนะครับ ในแอปแดง มีอยู่ 3-4 ตอนสอนยันวางกล้องอ่านกล้องระดับ ตัวออฟเมตรประจำโซน มันเป็นเหมือนกิ๊ก เราใช้เสร็จ ตัวนั้นก็หายไป แต่จริงๆแล้วค่าจริงๆที่อยู่จริงๆเนี่ยมันคือค่าระดับที่วัดมาจากจุดอ้างอิง 00 สมมุตินะ ผมเซต 00 เอาไว้กลางถนนด้านหน้า ฟุตบาทสูงขึ้นมา 20 เซน พื้นสูงขึ้นมาอีก 10 เซน แล้วผมทำออฟเมตรขึ้นมาจากพื้นตัวนี้ ตัวนี้เป็นออฟเมตรของโซนนี้จริง แต่ระดับออฟเมตรเส้นนี้เมื่อเทียบกับ 00 คือ 1 เมตร บวก step 10 เซน บวกฟุตบาท 20 เซน เพราะฉะนั้นออฟเมตรตรงนี้มีค่าระดับที่แท้จริงเมื่อเทียบ 00 ของโครงการอยู่ที่ 1 เมตร 30 เซนติเมตร ใครอยากดูละเอียดไปดูนะครับ ที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้ search ตาเว้นวรรคแล้วก็เส้นระดับในแอปแดง มีความสุขงานก่อสร้างครับ